โอ้โอ้พระเจ้าโทษทีครับพ่อหนุ่มโทษทีครับ
โทษครับโทษครับ
กำลังจะไปนอนแต่ไม่ได้นอนหรอกครับนะ
ไอ้เหี้ยแต่กู ง่วงว่ะ
โอ้ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกครับนะแป๊บเดียวเคลียร์จบ
ไม่มีเขาบอกว่ามีแก๊งมาติดต่อเขาจะขอเอาแก๊งมาลง
อ๋อโหยอย่างนี้จะเรื่องใหญ่ <laughs> อันนี้จะเรื่องใหญ่แล้วแหละ
แต่สล็อตมึงมันเต็มมาดิ
ตอนนี้แก๊งเรามีกี่แก๊งครับนะทั้งในเมือง
ไม่รู้จำไม่ได้
แก๊งเรามีกี่แก๊งวะคนดูในเมือง
ข้อมูลมันเยอะเหลือเกิน
คนดูตอนนี้ กี่แก๊งวะ
กูอะไรให้เมโลไปส่งมึงนะ
ได้ครับ
เพราะกูอาจจะมาส่งมึงแค่นี้
มาส่งเธอเท่านี้
คิดว่าส่วนไหนตัวเอง
สวัสดีครับ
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 ผมมาแบบติดต่อเรื่องเอาแก๊งมาลงอะครับ
เอาแก๊งมาลงเหรอครับ
ใช่ครับใช่ใช่
มีข้อมูลเพิ่มเติมไหมครับ
เกี่ยวกับแก๊งเหรอครับ
ใช่ครับ
ก็พอมีประสบการณ์แบบเล่นประเทศใหญ่ๆมาบ้างครับแล้วก็มั่นใจว่ามานี่น่าจะไปได้
เฟี้ยว
อันนี้คือไม่ได้อยู่ในประเทศเลยใช่ไหมครับ
อ่าไม่เลยครับไม่เลยมีผมคนเดียวผมมีวิลิตอยู่แล้วก็เลยแบบอยากเข้ามาคุย
ชื่อ
ว่าสามารถเอาแก๊งมาลงได้ไหม
ชื่อ ขอชื่อแก๊งหน่อยครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวสักครู่นะเมโลเรียกไอ้นี่ให้หน่อย เรียกตู่ให้หน่อย
เฮ้ยไม่แน่ต้องรอดูคนดู อยู่ในมือนั่นดิ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งนะ
ได้ครับได้ได้
ฮัลโหล ฮัลโหลสตีฟอยู่ไหมอ่ะ
ครับผมอยู่ครับ
ไม่เนี่ยครับ ช่วงหลังช่วง6 โมงเย็นนะครับก่อน
ครับ
รีประเทศ6 โมงเย็นมันจะมีปิดปรับปรุงแวนตื่นทันไหมอะครับถามหน่อยที่คนที่ถือหัวบ้านทีมหนึ่งอะครับ
แวน ไอแวนน่าตื่นอยู่แล้วครับตื่นทันทันครับ
อ่าเดี๋ยวให้เขาอาจจะให้เขารอที่ห้องลองรถหน่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ช่วย test เกี่ยวกับเรื่องระบบฮอครับว่ามันเห็นตรงกันไหมหรืออะไร
หกหกโมงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่
ได้เลยเดี๋ยวบอกมันนะครับ ค่อยโทรปลุกมัน ให้มันนอนไปก่อน
อันนี้มาจากประเทศอะไรบอกได้ไหมครับ
อ่า มาจากแฟมิเลียครับ
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
แกเอง ก็เป็นใหญ่ได้นะ แก๊งอะไรวะผมอยากฟังชื่อแก๊งวะกูอยากฟังชื่อแก๊งเลย โนซอฟใช่ชื่อโน
สวัสดีครับนะพอดีผมไปตามเรื่องจุดเบิกฮอมาครับ
จองเวลา
แก๊งอะไรวะ
อันนี้ทำไมถึงอยากมาลงที่นี่ครับ
คนที่สวยขนาดนี้อ่ะเป็นของคุณนะ
เป็นของคุณนะ
เวลาจะใช้ได้ทำอะไรบ้าง
อ่า
พ่อ
ครับ pain point
สวัสดีครับ
ใช่
มีใครแนะนำมาหรือเปล่าครับอันนี้
อ่าโอเคแล้วก็เวลาฟาร์มดงของเราที่เคยได้ไว้หมดแล้วเนาะใช่ไหม
ไม่ได้มีใครมาแนะนำมาครับแต่ผมว่า ผมอยากไปที่ที่ดีกว่าครับ
อ๋อ
ไปที่ที่ดีกว่า
โอเคอันนี้
อยู่หากอยู่ตรงนั้นเสียเวลาป่า ร้องเพลงอ่ะ
คือตอนนี้เดี๋ยวเราอธิบายก่อนนะว่า ตอนนี้เพดาน VIP เนี่ยมันค่อนข้างสูงมากแล้วครับ มันเกิน2,000ขึ้นเนี่ย ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะโอเคสำหรับคนที่เข้ามาใหม่หรือเปล่า เพราะว่ามันจะมาดันสล็อตทั้งหมดขึ้นเลยครับ อันนี้เข้าใจใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช่ เพราะถ้าเกิดว่าสมมติมันไม่ได้มีแก๊งที่ยุบเนี่ย เราก็พูดตรงๆเลยว่าเรายังไม่คิดที่จะเปิดรับณตอนนี้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติเราไม่ได้มีปัญหาอะไร เราก็สามารถยื่นเรื่องผ่านทางเมโลได้เลย เป็นการกรอกประวัติโดยรวม อันนี้เข้าใจใช่ไหมครับที่อธิบาย
อ่าครับครับ อ่าได้ครับก็คือผมต้อง
เราลองไปพิจารณาดูก่อนก็ได้ครับนะครับ
ยื่นเรื่องใช่ไหม ก็คือผมต้องเรื่องยื่นเรื่องผ่านคุณเมลโลใช่ไหมครับ
เมโลครับเมโลใช่ครับ
ครับพี่ตูนใช่ครับตอนนี้คิวเดือดมากครับสิ้นปี
แต่ก็พอมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เข้ามาใช่ไหมครับ
ผมรู้สึกว่าสิ้นปีอะไรคิวเดือดทุกทีเลย
ใช่ครับใช่เพราะว่าเดี๋ยวพี่หลังบ้านต้องคำนวณสัดส่วนก่อนว่าเราไม่อยากให้แบบผู้เล่นที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยแบกรับ
สิ้นปีอะไรคิวเดือดตลอดเลย สิ้น ตอนสิ้นปีเนี่ยสิ้นช่วงสิ้นปีอ่ะโคตรเดือดตอนเนี้ย
ค่า VIP มากจนเกินไปครับ
สิ้นปีอะไรเดือดตลอด ใช่สิ้นปีเดือดตลอดทุกปี
ได้ครับได้ได้ได้
ได้เลยครับเดี๋ยวทิ้งชื่อไว้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวให้เมโลติดต่อกลับ
ผมก็งงเหมือนกันว่าสิ้นปีวีแม่งจะเดือดอะไรขนาดนี้
โล
หนูมีทุกอย่างแล้วค่ะ
ให้เขาส่งมาแล้วเหรอ
เขาทิ้ง หนูมีเบอร์เขามีชื่อแก๊งเขามีทุกอย่างของเขาไว้อยู่แล้ว
ข้อมูลต่างๆอ่ะ
ข้อมูลเขายังไม่มีงั้นส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับเกี่ยวกับแก๊ง
ได้ครับได้ได้
โอเคครับ
อันนี้ ส่งทางไหนครับ
เป็นนิตยสารก็ได้ครับ
อ่าได้ครับได้
ชื่อเมลโลมาร์
มันจะมีช่วงเนี้ยช่วงสิ้นปีเนี่ยเสร็จใช่ป่ะแล้วก็จะมีช่วงเนี้ยต่อไปเนี่ยอีกแป๊บ
ได้ครับได้ขอบคุณครับ
ได้เลยครับได้เลยครับโชค
หนึ่งประมาณถึงเดือน
ขอบคุณที่ให้โอกาส
ดีครับ
ห้าป่ะ
ขอบคุณครับ
ช่วงปิดเทอมแล้วก็มีช่วงถึงปิด
ครับผม
ครับ
เทอมต่อนั่นแหละที่แบบว่าเดือด
ไว้เจอกันครับ
โชคดีครับ
เดือด
ตาครู
มีช่วงปิดเทอมต่อที่เดือด
ครับนะ
และช่วงกลางกลางปีอ่ะมันจะช่วงแบบว่าไม่เท่าไหร่ละ
ว่าไงครับนะ
ช่วงกลางปีจะรู้สึกไม่ค่อยมีอะไร
ดูเขามีความตั้งใจนะแต่ว่าเราไหวหรือเปล่า
อืมอันนี้ผมต้องถามถ้าเรื่อง whitelist ต้องรอถามพี่เกนจิครับมันต้องคำนวณสัดส่วนหลายๆอย่างว่าถามว่าณตอนเนี้ยครับคือแบบว่า มันแน่นพอตัวครับแบบหมายถึงแบบ ทาง ไอสนามบินคือแบบว่าเวลาคนลงมาคือแบบมันแน่นพอตัวนะครับนะพวกแบบ VIP หรือแบบอะไรเงี้ยมันแน่นมากเลยคือแบบเด็ก
เอางี้แล้วกัน มึงไปดูในสัดส่วนของคิวแล้วกัน ว่าถ้าเกิดว่าสมมติเรารับได้แล้วก็ติดต่อเขาไปถ้าเราไม่ได้ก็ให้เขารอหน่อยแล้วกัน
ได้ครับ ครับผม คือผมกลัวมันจะมีปัญหาเรื่องแบบว่า มันวิคือ คือฐาน VIP มันจะแบบมันจะมี
1,000
คือเอาคือถ้าอัน1,000เนี่ยผมคิดว่า หน่วยงานอ่ะมันมีแต้มเสริมว่าแต่แบบ
ไม่ใช่พันสล็อต
อ๋อ1,000สล็อต อืม เดี๋ยวอันนี้อาจต้อง อันนี้ผมต้องถามแบบหลายหลังบ้านด้วยเลยครับเพราะว่ามันอาจจะมีผลกระทบเกี่ยวกับสล็อตเพราะว่ายิ่งสล็อตเลยมันก็อาจจะทำให้แบบว่าประเทศมีโอกาสที่จะ แตกมากขึ้นนะครับ
อ่าฮะ
แจ้งก่อนเพราะว่ามันแบกรับเครื่องเซิร์ฟมันการแบกรับเครื่องเซิร์ฟต่อสล็อตมันแบบว่า มันเอาง่ายๆคือมันมีทั้ง training หรือแบบมันมีทั้งตัวของ WHAT Multiverse ด้วยครับนะ มัน อันนี้ต้องดูว่าสัดส่วนในระบบมันเป็นยังไงครับ
อืมอืมไปคุยกันมาแล้วกันว่าสรุปจะเอาไงเลยให้เมโลแล้วมึงบอกเมียมึงได้เลย ว่าเขาติดต่อไปเขาไปว่าอะไรใครวะมึงดูชื่อดิมันใครวะ
ครับ เอ่อ
ไอเบล ไอลอยมีอยู่สองตัว
อ๋อคนนั้นเหรอครับเออพี่กิ่งครับ
เบล อ้าวพี่ยูสวัสดีครับพี่ พี่ยูสวัสดีครับพี่
อยู่ดีครับ
คุณน้าสวัสดีครับ
พี่เอาแบบ มันสองตัวเหรอพี่
<laughs> แล้วทำไมเข้ามากูถือกระเป๋าอยู่คนเดียว
พี่ยูสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ไปขายยามาหรือเปล่า
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ตีพี่ว่าไง
ก็คือแกงอะไรแล้วครับนะ
เขา เขาชื่ออะไรนะ
No soft
โนซอฟ
เขาดูแน่วแน่ดีครับ
ที่มิโลบอกมีทุกอย่าง จะขอดูเลย มีข้อมูลแก๊ง
เขาดูมีความมั่นใจดีครับ
มีเบอร์ไงคุณนะมีเบอร์
มีเบอร์
ใช่
ปกติมึงกลัวให้มึงเก็บแค่เบอร์เหรออีเวน
เอาถ้าเกิดสมมติว่าช่วงที่
กูดีเฮ้ยกูปากซะเดี๋ยวดีดไข่แม่งสักกูดีดไข่มาดิ
ไม่ให้หนูอธิบายเลยอ่ะ
คือแก๊งใหญ่ปะวะคนดู
พูดมาพูดมา
เสียใจอ่ะ คือปกติอะค่ะหนูจะเก็บข้อมูลแก๊งที่แบบเป็น final ที่สุดในช่วงที่ว่าเรามีการเปิดรับอะค่ะเพราะว่าช่วงเนี้ยมันยังไม่ได้มีการเปิดรับเลยก็เลยแบบยังไม่ได้มีการเก็บข้อมูลก็แค่ว่าได้สำรองข้อมูลในการติดต่อไว้ก่อน
อืม
ใช่ เพราะถ้าเกิดสมมติว่าเป็นช่วงเปิดรับเราก็จะติดต่อไปที นะ
เขาน่าจะไปเล่นมาทุกเมืองแล้วแหละเหลือแค่เมืองเราปะถ้าให้ผมเดาเขาน่าจะไปมาทุกเมืองแล้วแหละ ไม่หรอกเขาน่าจะไปมาทุกเมืองแล้วแหละ
เอ้าอยู่ดีก็เงียบกัน ไอเรานึกว่าเน็ตหลุดฮัลโหล
อธิบายอยู่ครับพี่ <laughs> ไอแปนว่าไงลูก
ฮะไม่มีอะไรคิดถึงพ่อ
มึงไม่ต้องมาตอแหลเลยเดี๋ยวนี้ก็ไม่โทร
เอ้า ไม่โทรอะไร
มึงเพิ่งตื่น
ตื่นสักพักนิดๆแล้วปะ
ไม่ได้อาบน้ำ
แล้ว
อีลูกแก้ว
พี่อาบน้ำเก่งมาก
ฮะ
แล้วพี่
อาบผมอาบน้ำเก่งไงพี่สุผมอาบน้ำเก่งมาก
คุณน้าพร้อมหรือยังครับ
นะว่าแต่วันนี้ที่คุณน้าประกาศว่าจะงดรับเรื่องทุกอย่างนี่คือรับเรื่องยังไงนะคะ
อะไร
เหมือนน้องบอกว่าน้าประกาศแดงว่างดรับเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งวันนี้
มีแต่เมืองเราเนี่ยที่คิดมากเรื่องรับคน
เออนั่นแหละงดรับ เพราะ
ไม่ค่ะ
เข้าเมือง
พวกมึงต้องโฟกัส
เพลงก็ไม่ขายของไม่ขายใช่ไหมคะ
ที่อื่นเขามีแต่คิดมากเรื่องคนออก
ใช่ไม่ขาย โฟกัสตรงนู้น
<laughs> ชีวิต
คือมึงรอรับมึงทำงานร่วมกับแอดมินเลยเดี๋ยวจะให้แอดมินเขา
โอ้วันนี้แมตช์ใหญ่นี่ว่า
บินใช่พี่ใช่ครับ อะไรนะลิทา
คุณน้าพร้อมหรือยังครับ
มึงฟังให้ดีนะน้อง
ครับ
วันนี้น้าไม่พอ
กูยังเมาอยู่เลยกูพุ่งตรงเลยนะพรุ่งนี้แล้วกัน
อ๋อ แต่
ชัดเลย
เป็นเรื่องเล็กน้อยครับไม่ใช่เรื่องที่ต้องแก้ปัญหาอะไรเลยครับคุณน้า
ก็ไอเรื่องเล็กน้อยนี่แหละกูเริ่มจะรับไม่ไหว
เป็น
ไหนไหนว่ามา
เป็นการติดตามผลข้อมูลที่คุณน้าให้ไปเก็บมาครับ เรื่องของ WHAT Coin ครับคุณน้า
อ่าฮะ
แก๊งที่สนใจเข้าร่วมที่จะประมูลเนี่ยมีทั้งหมด12แก๊งแล้วก็ความต้องการของแต่ละแก๊งอะครับจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 เหรียญครับ แล้วก็ยอดตอนนี้ที่ประเมินการไว้นะครับว่า วอตคอยที่เราถือเนี่ยตอนนี้ที่พอจะใช้ได้ครับมีอยู่ประมาณ 142,679 เหรียญครับแต่ว่าจะ ถูกหักออกไปสำหรับแก๊งที่ยังชำระ หนี้สล็อตไม่ครบประมาณ 60,000 เหรียญครับคุณน้า ก็จะเหลือที่ใช้งานได้อยู่อีกประมาณ 80,000 เหรียญครับ
ประมูล30,000พอ
30,000ใช่ไหมครับ
อ่า
เยอะจังอ่ะแบ่งไว้สัก40,000ได้ไหมนะ
รับทราบครับคุณน้า
กูไปส่งไอ้ตีฟก่อนแล้วกันไหนๆกูก็
เดี๋ยวผมกลับได้ครับนะผมกลับได้ครับผมกลับได้
ตาตื่นแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปส่ง
อันนี้คือพ่อไปเมากับ My Party มาเหรอ
ไปวันเกิดไอ้เฉิน
ใช่เหรอ My Party
ใช่ครับ My Party
อัดเลย
เฮ้ยเบิกรถก่อน
แล้ว My Party ยังหายเมาแล้วเหรอ
ไหวครับไหว
เฮ้ยโอ้โหกูกดผิดกดมั่วซั่วไปหมดเลย
คุณพนา
ว่าไงคุณตุ๊ด
แบบว่าวันเนี้ย มันมีแบบว่าจับไปดอกบ้านด้วยหรือว่าคุณน้าจะยกเลิกไปแล้วให้ใช้คู่เดิมไปก่อน
ไอ้อะไรนะ
วันเนี้ยมีจับไปดอกบ้านด้วยคุณน้าจะให้ยกเลิกไหมแล้วก็ใช้คู่เดิม
มึงจับแล้วมึงประกาศไปเลยไม่ต้องหมุนให้แบบเออโอ้
ได้
เออ โอ
โอ้โอ้โอ้
้
โอ้โอ้โอ้
มึงไม่เข้าใจหรอกว่าเมื่อวานกูเจออะไรมาไอ้ เบลโล
คุณน้าเจออะไรแบบหนูไม่เจอคุณน้าเลยเมื่อวานเลย
เมื่อวานกูเจอเพียว
โอ้ ใครทำร้ายคุณน้า
นากินเพียวริคุครับที่น้าจะบอก
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
ใช่เพียวริคุ
แล้วมึงรู้ไหมว่ากูสู้เสียงไม่ได้วันนี้
ใช่
มึงมาอ๋อประสานเสียงทำไมเนี่ย ที่วอนโดนด่านะพวกมึงเนี่ย
น้าน้าเจอแค่เนี้ยน้าอย่าเพิ่งไอ้นี่เลยค่ะน้าไม่รู้หรอกเมื่อวานนี้พวกหนูเจอกับอะไร
เจออะไรหรอ
โอ้โหกลุ่มเบบี้บังอะไรก็ไม่รู้ค่ะเต็มสภาเลยแบบมาเผาสภานู่นนี่มันแบบเสียงแบบโวยวายโทษกันไปกันมาว่าแบบคนนั้นเป็นคนเริ่มคนนี้เป็นคนเริ่มนู่น คุณจริงเริ่มอยู่นั้นเริ่มด้วยโอ้แบบโอ้เมื่อวานเนี่ย
อ๋อมาเผาสภากู
ใช่ พุดดิ้งค่ะ อยู่นะค่ะเบบี้บังค่ะทั้งหมดเลย
โอเค
เดี๋ยวผมแก๊งผมไปจัดการนะครับนะ
ไป โชคดีโชคดีน
เจอกันครั้บนะ
องเจอกัน
บาย My Party